โอเค ก็เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ ก็เหลือหนึ่งข้าง ทีนี้ข้างนี้ก็จะ จะตรงตรงพยาธิสภาพที่เป็นแล้วนะ ทีนี้พยาธิสภาพที่เป็นเนี่ยเราก็จะเน้นนะครับ เน้นตัว iliacus เนาะ จับขาตรงๆนิดนึง อ่า เราจับขาตรงๆก่อนนะครับ iliopsoas จะได้ขึ้นมาชัดเจน เนี่ยชัดแล้วเนี่ย เสียบเข้า iliacus เลยครับ ฟึบ ทะลุหลังเลย ไปไหม อืม เนี่ยทะลุหลังเลย
ออกไปด้านข้าง ด้าน
ก็ตรงที่เป็นเลยใช่ไหมอืม
ด้านข้าง
นี่ครับ ชัดล็อกข้างในท้องเนาะ กดเข้า iliacus นะครับ ไป ซ้ำอีกทีครับ iliacus ปุ๊บ action ให้นิดนึง งอเข่าครับ อ๋อ นี่ โอ้โห ยืดออก หนึ่ง ช้าๆ สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะบอกว่า psoas แม่งเป็นลำเลยอะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ไงบ้าง ร้อนวาวเลยใช่ไหม
ใช่
กดจุดเกาะมันหน่อย อืม ทำเหมือนกันเนาะ อีกข้างนู้น โดนเลยนะ ที่รักษากดตรงนี้กันบ้างไหม
นวดอย่างเดียว
ฮะ
นวดอย่างเดียว
นวดเดียว โดนเลยนะ
ใช่ครับ
อืม อ่ะนี่ก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออีกห้าทีหนึ่งสองมา วนนี่เป็นก้อนเลยมา ไม่ไปฮะ สองหนีเข้าไปเยอะ สาม สี่ ห้าโอเค ใจแทบขาด เฮ้ยแต่โอเคแล้วเนี่ย เบาแล้ว เบาแล้วเนี่ย อืม ลองนั่งดูสิ ยืดตัวเป็นไง
เบา
เบาป่ะ ลองนั่งยืดตัวดู ปวดอยู่ไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กดหลังเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
รู้สึกเบากว่าที่ได้ ไม่ได้ก็ปวด
อืม ลองลองนั่งยองๆทำไหมนี่ดิ <coughs> ทับซ่อมรถดิเป็นไงปวดไหม ไม่ปวดแล้ว
รู้สึกนิดๆแต่มันไม่ ไม่ปวด
ไม่ปวดเยอะนะ เห็นไหมทำแค่นี้เอง <laughs> เบาเลย
เบาเลย
<laughs> โอเคนะครับเอาให้กล้องดูก่อนไปก่อนนะครับเบาแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ